อัมพฤกษ์อัมพาตจากเส้นเลือดสมองตีบรักษาได้ไวใน สาม เทคนิคนี้ สวัสดีครับ ไม่อยากผ่ามาหาเฟิร์นวันนี้ครับข้อมูลเส้นเลือดสมองตีบครับเลือดไปในสมองคุณไม่เพียงพอครับเกิดจากการที่คุณมีภาวะไขมันสูงหรือเป็นความดันสูงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเกิดภาวะเส้นเลือดสมองแตกที่เกิดจากความดันสูงอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่แล้วคุณครับรักษาไม่จบรักษาไม่ดีบอกแล้วว่ากินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วอาการยังไม่ดีขึ้นครับวันนี้หมอซันมีสามขั้นตอนที่แนะนำให้คุณต้องเข้าใจครับอันที่หนึ่งครับขอให้คุณรักษาที่หัวใจก่อนครับหัวใจเป็นอะไรครับใจคุณเป็นไงฮะตอนนี้ท้อไหมฮะเครียดไหมฮะกังวลไหมฮะไม่สบายใจไหมฮะติดเตียงไหมเดินไม่ได้ทำอะไรดีอย่างนี้ต่อไปจะทำยังไงตอนนี้คุณก็คิดวนอยู่เนี่ยคำถามถ้าคุณเครียดคุณกังวลฮอร์โมน negative ครับฮอร์โมนของเชิงลบไม่ใช่คอร์ติซอลอะดรีนาลีนคุณหลั่งการรักษากระบวนการซ่อมแซมเกิดไหมฮะไม่เกิดฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณรักษาคุณจัดการที่หัวใจคุณก่อนนึกภาพว่าอันที่สองครับรักษาส่วนใหญ่ครับรักษาที่อะไรครับรักษาที่ร่างกายอ่ะถูกไหมรักษาร่างกายทำไงครับก็คือคุณไปทำกายภาพให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงดีฮะอันนี้โอเคเลยฮะเพื่อกล้ามเนื้อคุณติดนะกล้ามเนื้อคุณขยับได้ขึ้นนะเพื่อทำให้สุดกล้ามเนื้อมันไม่ติดกล้ามเนื้อมันไม่ดีอันนี้ถูกต้องแล้วฮะแต่การรักษาแค่ร่างกายอย่างเดียวพอไหมฮะไม่พอครับข้อที่สามครับคุณต้องรักษาที่สมองคนส่วนใหญ่พอเกิดเรื่องสมองตีบครับคุณไปโรงพยาบาลคุณรักษาสมองไหมรักษาคุณกินยาเลือดคุณกินยาไขมันถูกไหมคุณให้น้ำเกลือถูกไหมแล้วอาการคุณเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็กลับบ้านฮะมีใครเคยสนใจสมองที่มันเกิดภาวะเส้นเลือดสมองตีบไหมฮะหรือสมองขาดเลือดไหมฮะไม่เคยฮะสิ่งที่เกิดขึ้นครับถ้าคุณไม่จัดการเรื่องสมองด้วยสมองคุณก็จะตายมากขึ้นตายมากขึ้นไอ้ที่กำลังจะตายมันก็จะแย่ลงนึกภาพว่าหลักการคุณต้องเพิ่มเลือดไปในสมองด้วยนึกภาพว่าเอ็กซ์ไซส์สมองทำยังไงก็ได้อย่างหมอซันใช้วิธีการฝังเข็มครับฝังเข็มองค์การอนามัยครับรับรองครับช่วยได้ทั้งสมองด้วยของร่างกายด้วยทำให้เลือดมอเตอร์มันขยับและทำให้เลือดเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นอันนี้มันช่วยได้ไวขึ้นนึกภาพไม่ใช่ของหมอซันไม่ใช่ทำแค่กายภาพอย่างเดียวไม่ใช่แค่กินยาอย่างเดียวหมอซันจะมีการฝังเข็มร่วมด้วยโอเคไหมทุกคนใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในวันนี้บอกเลยนะครับว่าสโตรกรักษาได้ใครสนใจมาช่วยพิมพ์สนใจใต้โพสต์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ